เก็บให้เลยค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่เธอบอกว่าเก็บอันนั้นไม่ใช่เก็บเห็ด
เออ พี่ก็ยังงงว่าพี่ว่าพี่เก็บอะไรวะ
แสดงมันอยู่ในจิตใต้สำนึกของเธอ เธอพูดคำแรกคำนั้นออกมา
ไอ้มือดำเบิด มา เรียกแขกนะคะ มา ป้าใหญ่มาก ไปมา โอ้ย หัวสัก หัวสัก มายังคะคุณหนู เยอะ โกหก โกหกพี่จิตร ถ่ายคลิปก่อน
มา แล้วต่อแถวรอเก็บก่อนนะ
ไป ถ่ายคลิปก่อนไหม
ตื่นเต้นเด้ นั่นเด้ ดอกใหญ่เนี่ย
แล้วบอกว่ามันเป็นแถวไปเลยไง เก็บเลย เก็บเลย เก็บ เก็บ เก็บเลยค่ะ
นี่พี่จิตร เอาพี่ขวัญ นี่ นี่ นี่
ก็ตามมา
นี่ นี่
อ่ะ เก็บเลย คุณหนูเอาเลย คุณ เต็มไปเลยเอง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่ไหม เอา เขาเจ้าก็บ่มาเก็บนะ มา เขามาหลาย เขาเจ้าคือซื่อๆ อยู่
เขาเจ้ามาตอนเราเก็บ
ก่อนมันจะหมดแล้วใช่ปะ
มันเป็นครอบครัวเดียวกันเลยอ่ะ
มันเป็นหมู่
เป็นสาย เป็นแถว
ไปน้ำแน่สู
ยืนตรงเคารพธงชาติ
อุ้ยนั่งทับ
ไม่เป็นไร
นั่งทับมันทำไมล่ะ
ไม่เป็นไร
โอ้ยโยย
หลายแล้วเนาะ หลายแบบอลังการ มาเอา
อยู่ตรงขาเธออะ
เดี๋ยวก่อน
ถอยหลัง
ตั้งหลักก่อน ตั้งหลัก ถอยก่อน
ถอยหลังไป
นี่เหรอ มา ข้างๆ เอ๋ ข้างๆ
หลุดแล้วไม่ต้องมานะ
ประจำเลยใช่ไหม ฮะ
รอให้เพื่อนตื่นเต้น
เนาะมัน คิดเฉยๆคิดให้พี่จุ๋มตื่นเต้นดอก
ก็ตอนนั้นมันก็เยอะอยู่แต่ตอนนี้มันก็เก็บหมดแล้ว
มันหายไปแล้ว
อุ้ยมันดอกใหญ่มากเลยอะ
อือฮะ นี่มันยังมีต่อมาทางนี้นี่
มี หลก ถอน
อือฮึ
หลกถอน อุ้ยดอกมันใหญ่มากเลยนะ
อือฮะนั่นดอกนะ
จ้า เอาเก็บไปหายมาถึงอีหยังเนี่ยเก็บมาแล้วมาไทยอยู่ในมือนั่นวะ
เก็บมาแล้วไปทางนี้ได้จ้ะ
อ่ะพี่เอาพี่มาสั่นโอ้ย
ขอบคุณค่ะคุณน้อง
เอิ้นไอเอพี
เอ๊ะ
เมาเห็ดเอิ้นไอเอพีละ
ใจวะ
ไหนดูซิในมือ
เดี๋ยวมันยังไม่เสร็จ
นู่นนู่นพี่จุ๋ม คือนางงาเถอะค่ะ
งะเอาเต็มตามที่มาทายตรงกลางนั่นเนี่ย
อ่ะได้สิเก็บตรงนี้ให้นะ
ฟ้านี่ดิ
ค่ะ หมุนก่อนหมุนหมุนเขา หมุน หมุนเขามุมกล่องก่อน
โอ้ยโอ้ขวานมึง
หลายอยู่เนาะ
เอออันนี้มันอยู่ใต้มันใต้ใบไม้บ่นี่
เออตะกี้ก็ว่าพาเข้ามาเก็บหมองมันหลายๆเนาะ ก็พาเขาไปหาเคลียร์เอาพี่เอากระตามา
ขวัญไปลูก เดี๋ยวจะมาทายอันนั้นเด้อเฮง
มันสุดท้ายเลยเอากระตามาเอากระตามา
จะไปเก็บรอบไหมทายอยู่ เออเขาอุตส่าห์ไปเคลียร์กันตั้งโดนเนาะ
เออ ไว้นั่นพ่อบ่พ่อคือบ่พ่อ
ซ่อมบ่
ซ่อมไปบ่
อันนี้ก่อนอุ้ยมาดามมาตรงนี้ไหม
เหงาใหญ่มาก ป้าดคืออ้ามแท้ พี่กระตา
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ใหญ่มาก
อย่ามาอย่ามา
แสดงว่าเขากับพ่อเขาบ่มานะ
นี่นี่
เอาเพิ่นก็เคลียร์ไว้เด้บ่ให้เพิ่นเคลียร์ไว้บ่ค่ะ
จองไว้แล้วจองไว้แล้ว
เขามันเป็นเหตุจับจองแล้วค่ะนี่
จับจองแล้วใช่ค่ะมันมีเจ้าของแล้ว
มันเป็นเหตุจับจองนะคะ
เดี๋ยวเขาพากันงานให้อยู่จองบ้านกันอยู่ดีปะ เขาสิได้ไปทำหน้าที่ไปที่มา
ขนาดไอ้ปลายมันอยู่นี่มันยังไม่มาเลยพี่จุ๋มไอ้ปลายว่าการทำมาคนเดียวดอก
บ่แล้วคันเฮาบ่พามานั่งกับบ่มา
นี่ก็ทำงานไง
ใช่
เออ เวลาเข้ามา เราก็ไม่ได้ว่างตรงกันไง
มันมองไม่เห็นมันต้องเคลียร์
ทางนี้อะไรเด้อพี่ว่านกับไอ้จี๊ดไปใส่ล่ะก็ไปอยู่พุ่นกัน
ว่ามันเขาอะไรพอหลายก็เฮาบ่ ดอกใหญ่มาก
พี่เป็นผู้ให้งาม
เอาเฮ็ดอันนี้ไปแกงบ่พี่
โอ้ยเฮ็ดยังไม่รู้จัก
เฮ็ดหมอก
บ่เคยเฮ็ดได้ไป เก็บให้มันเกิดที่หน้าด้วยนะ
เออ เอาตะกร้ามาเอะไอ้น้ำสวยอยู่นะ สวยมากเอะ
ไม่สวยใช่ไหม
ไอ้น้ำห้อยบัดได้กับน้ำ
นี่เด้อ
บัดได้กับน้ำอันเงาเก่าน้ำเนี่ย อุ้ยดอกหนามากเลย นะ นี่บ่ เดี๋ยวมีอีก มีอีก มีอีกนะคะ เป็นซุ่มเลยเออยู่ในเนี้ย
เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้แล้วก็มาเก็บนะ
จ้า ได้ได้ แต่อยู่เอาอยู่ตรงนี้ก่อน <laughs> ตรงนี้เยอะ นะคือดอกใหญ่มาก ว้าว อลังการงานสร้าง ก็เธอตัวเป็นคนเก็บ ให้หมดไม่หมด
เอาโมเมนต์ที่ว่าเป็นกระจุ่มกระจุ่มนะ
เป็นอยู่นะนี่พี่จุ๋ม
นี่มาดามเอ๊ะจองแล้วนะพี่จุ๋มนะนี่จองแล้วนะ
มันเป็นเห็ดจับจอง
เห็นไหมนี่ทำทางมาแล้วนี่นะเนี่ย
อย่ามาจองนะอย่ามาจองเด้อ
อันนี้จองแล้วนะนี่นะ
เอาเด้อ
มันเป็นเห็ดจับจองใช่ไหม
ป้าเอ๋คือตัว
จองจองแล้วนะนี่จอง
อันนี้บ่เห็น
นั่นน่ะเหยียบพี่จุ๋มเหยียบอยุตีนงอบักไง
จองแล้วเด้อนี่
พี่จุ๋มพี่จุ๋ม
อะไร
อยู่ตีนพี่จุ๋มน่ะ
พี่จุ๋ม
เอากระตามาเอ๊ะ
จะซุกจองกว้างหลายให้มี
เอาไม่ก็บอกให้พี่จุ๋มเก็บไง มันอยู่พี่จุ๋มจะเหยียบมันไง
อันนี้รัศมีเด้อนี่เด้อ50 เซนพอแล้ว
เห็ดจับจองเหยียบ
เห็นไหมเห็นไหมนี่
เห็ดจับจองบ่
นี่ไง
เหยียบจนมุ่นแล้ว
บอก50 เซนพอแล้ว เอ้าผู้ใดคืออันนั้นเก็บบ่เบิด
จองไว้แล้ว
เห็ดจับจองค่ะ
มีอยู่หั่นน่ะแม่นขวัญตรงนั้นล่ะจองจองจองไกลเกินรัศมีแล้ว
โอ้ย เอ๊ะคือได้หลายแถนัก
แม่นบัดนี้ไปซอยไปไปเอ๊ะไอ้ไปได้หมดแล้วไอ้ไป
หาไม่เจอก็จองหรือยังไปต้องจองไว้ก่อนนะ
จองสปกเขาสิเปลี่ยนเป็นสนวนแล้ว
เหยียบพร้อมเด้
ไหน
เนี่ยรุ่นแหลมมึงด้วยล่ะมึงจองเป็นเม็ดได้สิเอาบ่แม่น
จองจองนะนี่จองจองไว้หมดเลยนะ
เหยียบด้วยนะ เหยียบจนมุ่นเบิด โอ้ มืดแล้วค่ะ ลูกเต้าเป็นจั่งใดลูกเต้า ลูกเต้าเฮานี่แหล้ว ลูกเต้าเฮาเรียนพิเศษมา เอากระตามา
บ่ได้เฮ็ดมื้อแลงนี่เพราะว่าเมื่อย